เขมรไม่กล้าต่อกรกับไทยเรา แต่ก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับฮุนเซนถึงกับออกมาเดือดชูธงท้ารบไทยหลังจากที่โดนทั้งเกาหลีโดนทั้งสหรัฐรุมอยู่ในตอนนี้ แต่ว่าแทนที่จะไปตอบโต้กับเกาหลีตอบโต้กับอเมริกา กลายเป็นว่ามาตอบโต้กับไทยเราครับ แล้วเหมือนส่งสัญญาณเป็นลางบอกเหตุ ซึ่งก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดถึงครับ บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วกลายเป็นว่าตอนนี้ความคืบหน้าของเราเกือบ 100% โดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ มาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดบริเวณพื้นที่แนวชายแดนไทยของเรากันก่อน โดยเฉพาะพื้นที่กองทัพภาคที่ 1 ครับ ก็ได้มีการออกมาแฉเล่ห์เหลี่ยมเขมรว่ามีการเตรียม acting นำคณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขลงพื้นที่จังหวัดบันเตยมินเจยหรือว่าบ้านหนองยาแก้ว ซึ่งกรณีนี้ครับกองทัพภาคที่ 1 เองก็ได้มีการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดออกมาเกี่ยวกับความมั่นคงตามแนวชายแดน โดยเฉพาะฝ่ายกัมพูชาครับก็มีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของมวลชนประมาณ 15-20 คน ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารและก็ตชด.เฝ้าระวังครับ ส่วนบริเวณบ้านหนองยาแก้วนั้น ก็มีเจ้าหน้าที่เขมรประมาณ 20-25 นาย แล้วก็คาดว่าในจังหวัดบันเตยเมืองเจยเขมรจะมีการนำคณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขลงพื้นที่ติดตามเรื่องของสุขภาพประชาชนที่มีการได้รับผลกระทบจากกรณีที่ไทยเราสร้างเสียงดังก่อกวน อ้างว่ามันไปกระทบสุขภาพจิตของชาวเขมรเอง โอ้โหอ่อนไหวมากๆนะครับ และก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เขมรสร้างเรื่องโกหกได้เก่งจริงๆ เป็นการอัปเดตออกมาของกองทัพภาคที่ 1 ครับ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับการเก็บกู้วัตถุระเบิดนั้น ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ภาพรวมปลอดภัยนะครับ เตรียมที่จะมอบคืนพื้นที่ให้กับพี่น้องชาวไทยของเรา บริเวณบ้านหนองยาแก้วได้มีที่ทำกินอีกครั้งหนึ่งหลังจากโดนยึดมาเนี่ย 40 ปี และหลังจากนี้ครับทางเจ้าหน้าที่ไทยเราฝ่ายความมั่นคงไทยเราก็จะเตรียมรุกคืบเข้าตรวจค้นวัตถุระเบิดที่คาดว่าจะตกค้างในบริเวณบ้านหนองจานในห้วงต่อไป และก็มีการปรับปรุงบังเกอร์ครับจำนวนทั้งหมดเนี่ย72 แห่ง รวมไปถึงหลุมหลบภัยสำหรับประชาชนครับก็มีจำนวน 6 แห่ง ซึ่งก็ยังมีข่าวดีนึงเกี่ยวกับบริเวณบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วก็คือตอนนี้พื้นที่บ้านหนองจานครับฝ่ายไทยเราสามารถยึดคืนมาได้แล้ว 60 ไร่เหลืออีกเพียงแค่ 65 ไร่เท่านั้น ส่วนพื้นที่บ้านหนองยาแก้วเองก็สามารถยึดได้แล้ว 100 ไร่นะครับเหลืออีกเพียงแค่ 25 ไร่เท่านั้นตอนนี้ก็ใกล้เคลียร์พื้นที่เสร็จ และก็จ่อที่จะนำตู้คอนเทนเนอร์นั้นมาลงเพิ่ม เพื่อที่จะปิดตายเขมรกันเลยทีเดียวอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับโซนกองทัพภาคที่1นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยเริ่มเห็นความชัดเจนมากขึ้นนะพอเริ่มลุกคืบเข้ากลายเป็นว่าเราก็สามารถทำได้นะครับเขมรก็ไม่ได้มีการมาตอบโต้แต่อย่างใดโดยเฉพาะพื้นที่ที่เราสามารถยึดได้เนี่ยเรียกว่าส่งต่อส่งคืนพี่น้องชาวไทยเรากันเลยทีเดียว หลังจากโดนเขมรยึดมาประมาณ 40 ปีได้ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของกองทัพภาคที่1นะครับมาต่อกันที่อีกฝากฝั่งหนึ่งเป็นโซนกองทัพภาคที่ 2 กันบ้างนะครับก็มีการสรุปสถานการณ์ออกมาเช่นเดียวกัน โดยภาพรวมของเหตุการณ์นะครับมีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชา ตรวจพบโดรนครับบินตรวจการอำเภอบ้านกรวดเนี่ย13 ลำ ช่องโอบก 6 ลำครับพื้นที่ปราสาทตาควาย 6 ลำอีกทั้งยังตรวจพบรถบรรทุก1คันกำลังมุ่งหน้าเข้าพื้นที่ชายแดน ซึ่งก็คาดว่าจะเป็นการสับเปลี่ยนกำลังด้วย โดยตอนนี้ครับปัจจุบันกองกำลังทั้งสองฝ่ายทั้งไทยและก็เขมรก็ยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นเดิมและก็มีความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์อันนี้ก็เป็นสิ่งที่กองทัพภาคที่2ครับอัปเดตออกมาแต่มันยังมีจุดหนึ่งอีกพื้นที่หนึ่งที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรซึ่งก็ถือว่าเขมรค่อนข้างหย่อนกับพื้นที่ตรงนั้นพอสมควรเลยแล้วล่าสุดครับมีรายงานออกมากับโซนภาคตะวันออกของไทยเราซึ่งก็เรียกว่าเป็นภาพที่อยากเห็นมากๆนะครับทหารไทยเราเนี่ยเปิดทางเข้าสู่ชายแดนเขมรตรงพื้นที่ธรรมดาจังหวัดโพธิสัตว์ที่อยู่ใกล้กับจังหวัดตราดของเรานั่นเองพร้อมกับมีการเอายานเกราะล้อยางเนี่ยขึ้นไปด้วยแล้วก็มีภาพรวมถึงคลิปออกมาครับที่ทหารไทยเรานั้นสร้างถนนประชิดชายแดนธรรมดาจังหวัดโพธิสัตว์ของเขมรเองแล้วก็จะมีทหารเขมรครับเข้ามาพูดคุยบอกว่าขอให้ไทยเราย้ายลวดหนามออกไปแต่ว่าทหารไทยเราปฏิเสธนะครับไม่ได้มีการยอมเขมรแต่อย่างใดนะแล้วฉากหลังเนี่ยที่มันพีคที่สุดก็คือยานเกราะล้อยาง1คันครับขึ้นไปคุ้มกันส่วนที่ทำถนนด้วยก็เรียกว่าเราไม่ประมาทนะเพราะถ้าเกิดเขมรตุ้มตามขึ้นมาเนี่ยเราก็มียานเกราะที่จะตอบโต้ตอบสวนได้เพราะว่าพื้นที่แถวนั้นเนี่ยมันเป็นฐานของเขมรนะครับเราเป็นฝ่ายที่ตัดถนนเข้าไปในเขตแดนของไทยเราซึ่งการที่เราทำแบบนี้ถือว่าเป็นความยอดเยี่ยมนะครับรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของเขมรได้ดีแล้วเท่าที่ฟังดูจากหลายๆเสียงเนี่ยถ้าเทียบความมึนของทหารเขมรทั้งประเทศนะแถวโซนจันทบุรีโซนตราดเนี่ยก็ถือว่ามึนน้อยสุดอย่างที่ทหารแนวหน้าหลายๆคนเนี่ยมีการเล่าออกมานะครับเป็นเสียงที่สะท้อนถึงแนวชายแดนแต่ว่ามึนน้อยไม่ใช่ว่าไม่มึนแต่ก็มึนน้อยกว่าภาคที่2ภาคที่1แหละโดยเฉพาะภาค2เนี่ยโอ้โหเขมรมึนมากนะครับก่อกวนเราแบบได้ทุกวี่ทุกวันแต่ว่าถ้าเกิดเป็นโซนจังหวัดตราดนั้นก็คงจะน้อยอยู่ซึ่งเราก็เอายานเกราะล้อยางครับไปคุมประชิดตามแนวชายแดนเลยและก็ยังมีอีกหนึ่งรายงานจากทางฝั่งของเขมรครับมีการชี้แจงออกมาเลยว่ากรณีที่พูดคุยกับทหารไทยเราในพื้นที่ธรรมดาจังหวัดโพธิสัตว์นั้นซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยได้ตัดถนนในดินแดนของตัวเองครับไม่ใช่ถนนในดินแดนของกัมพูชาเลยแต่อย่างใดแล้วการสร้างถนนดังกล่าวนั้นทหารกัมพูชาก็ประจำอยู่ในพื้นที่ด้วยได้โปรดอย่าเข้าใจผิดและก็อย่าแชร์ต่ออันนี้เป็นสิ่งที่เขมรโต้แย้งมานะครับว่าพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นดินแดนของไทยเราเอาเขาก็ยอมรับแหละก็เป็นของไทยอยู่แล้วนะครับพื้นที่ตรงนี้ในเรื่องของความพิพาทเนี่ยอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับพิพาทกันเป็นจุดๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นคาสิโนแต่เราเองก็จะปล่อยหลวมไม่ได้นะครับถ้าเกิดเราปล่อยหลวมไปก็อย่างที่เห็นเลยครับเขมรมีการตัดเส้นทางน้ำใหม่กินดินแดนของไทยเราเนี่ยโอ้โหไปเกือบ11ไร่นะครับยังดีที่เราสามารถยึดคืนเอามาได้แล้วกับพื้นที่ในส่วนนี้ก็ต้องชื่นชมพี่น้องด่านไทยเราทุกคนด้วยที่อยู่ในแนวหน้าทางพื้นที่กองทัพภาคที่1เองพื้นที่กองทัพภาคที่2เองแล้วก็พื้นที่โซนจังหวัดตราดจันทบุรีแต่ก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่เหมือนเป็นประเด็นร้อนของเขมรในตอนนี้แล้วก็ปลุกความฮึกเหิมของแนวหน้าเขมรด้วยเพราะล่าสุดฮุนเซนครับมีการขู่ว่าจะไม่มีการให้อภัยอีกต่อไปถ้าเกิดว่าไทยเรากล้าละเมิดกัมพูชาอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็มีการเตือนว่าวันนี้เนี่ยสถานการณ์อาจจะเลวร้ายเกิดขึ้นโดยจะมีการเผยแพร่คำปราศัยฉบับเต็มเร็วๆนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สื่อของเขมรนะครับตีข่าวใหญ่ออกมาว่าสำนักข่าว SBM News ของกัมพูชานั้นมีการโพสต์ข้อความระบุว่า ถึงเวลาแล้วที่กัมพูชาเนี่ยต้องตอบโต้ฮุนเซนประกาศว่าจะไม่มีการให้อภัยอีกต่อไปหากว่าไทยกล้าละเมิดกัมพูชาอีกครั้งแล้ววันนี้อาจจะมีสถานการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นแล้วพอมีโพสต์นี้เกิดขึ้นมาครับหลังจากนั้นไม่นานหน่วยทหาร BHQ ของเขมรและก็ทหารบ้านอีแตะเนี่ยที่ใส่รองเท้าอีแตะนะครับมีการประสานเสียงกันว่าพร้อมรับออเดอร์คำสั่งรบจากสมเด็จฮุนเซนขอแค่สั่งมาก็พร้อมเข้าตีทันทีแล้วก็ยังมีหลายต่อหลายโพสต์ที่แชร์ต่อไปนะครับบอกว่าบางครั้งเนี่ยก็รอไม่ได้แล้วที่จะเข้าตีอันนี้เป็นสิ่งที่ทหารเขมรครับสะท้อนคำพูดของฮุนเซนนะว่าจะยอมไม่ได้ยังไงก็ไม่ยอมก็ต้องรอดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะเราเองเนี่ยพันธมิตรเริ่มมีนะครับโดยเฉพาะเกาหลีใต้ที่ล่าสุดนั้นมีการร่วมมือกับไทยเราจับมือกับไทยเราครับปราบปรามสแกมเมอร์ในกัมพูชาแล้วประธานาธิบดีของเกาหลีเองก็มีการกล่าวซึ้งด้วยนะครับว่าเกาหลีใต้นั้นไม่เคยลืมที่ไทยช่วยรบในสงครามเกาหลีเมื่อ70กว่าปีก่อนเนี่ยโดยไทยเราครับเป็นประเทศแรกในทวีปเอเชียเลยนะที่ส่งความช่วยเหลือไปยังเกาหลีใต้แล้วก็มีการส่งข้าวเนี่ยเป็นจำนวนเยอะมากหลายล้านตันเลยแล้วในช่วงนั้นเศรษฐกิจของไทยเราเนี่ยก็ไม่ได้ดีนะครับเป็นประเทศที่ยังไม่ได้มีเงินถุงเงินถังขนาดนั้นแต่ว่าเราส่งความช่วยเหลือไปให้กับเกาหลีบวกกับส่งทหารไปประมาณ 6,800 นายที่ประจำการอยู่ตรงนั้นนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเราประจำการอยู่น่าจะประมาณเกือบ20 ปีได้ถึงกับมีอนุสาวรีย์ของทหารไทยเราครับที่อยู่ในประเทศเกาหลีใต้ก็ไม่แปลกใจที่เกาหลีจะจับมือขอความร่วมมือกับไทยเราปราบปรามสแกมเมอร์แต่ว่าแค่นั้นก็ยังไม่พอนะครับฮุนเซนเนี่ยมีการออกมาบอกว่าจะไม่ยอมไทยอีกแล้วฮุนมาเน็ตลูกชายของฮุนเซนครับที่อยู่ในตำแหน่งนายกตอนนี้เนี่ยก็มีการออกมาบอกเหมือนกันซึ่งเป็นการฝากบอกผู้นำของเกาหลีใต้นะครับว่ากัมพูชาไม่ต้องการให้เพื่อนบ้านช่วยปราบปรามสแกมเมอร์พร้อมกับเหน็บแนมไทยเราครับว่าแก้ปัญหาในประเทศตัวเองก่อนอันนี้เป็นสิ่งที่เขมรครับเริ่มมีกระดีกระดามากขึ้นโดยเฉพาะ2พ่อลูกเนี่ยเหมือนมีนัยยะอะไรแอบแฝงหรือเปล่านะครับจะมีการสร้างสถานการณ์อะไรอีกไหมก็คงต้องรอติดตามกันแต่ว่าสิ่งที่เราต้องจับตามากที่สุดนั้นกัมพูชาครับเหมือนจะสร้างประเด็นอะไรมาเบี่ยงเบนประเด็นข่าวที่มีการปราบปรามสแกมเมอร์และก็การอายัดเงินสีเทาของคนใกล้ชิดฮุนเซนเองที่ทั้งโลกนั้นต่างลงข่าวนี้ครับแล้วก็สร้างความอับอายขายหน้ามากๆในเวทีนานาชาติเรียกว่าเครดิตเนี่ยลงมาเป็นศูนย์เลยทีเดียวบวกกับการที่เกาหลีใต้การที่อังกฤษและก็อเมริกาเล่นงานเขมรหนักขนาดนี้นะครับแต่ว่าเขมรเงียบที่จะตอบโต้กับชาติมหาอำนาจแล้วฮุนเซนก็ดึงดันครับมาหาเรื่องเปิดฉากกับไทยเฉยเลยก็น่าจะอยากจะกลบกระแสแหละเพราะว่ากระแสปราบปรามสแกมเมอร์เนี่ยที่อเมริกามาเล่นอังกฤษมาเล่นเกาหลีมาเล่นคือมันใหญ่จริงๆนะครับแต่สุดท้าย ผลเนี่ยมันก็มาตกที่ไทยเราฮุนเซนอยากจะล่อกับไทยเราซะแล้วก็เดี๋ยวต้องรออัปเดตติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นผมเชื่อว่าตลอดแนวชายแดนเลยนะที่ยาวกับเขมร 700-800 โล เราพร้อมมากๆที่จะเอาแผ่นดินคืน ซึ่งก็รอชมรออัปเดตกันนะครับ เอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดต เรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลย แล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ตรงนี้ดีกว่า เราไม่ข้ามตรงนี้โอเคไหม ก็เมื่อกี้ถามแล้วว่าวางตรงนี้ได้เพราะวางมันขยับไม่ได้แล้ว โอเค